พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรส วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกณห้องประชุมชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรส วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นการส่วนพระองค์ เมื่อเสด็จออกณห้องประชุมชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราชแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประทับพระราชอาสน์เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญเครื่องนมัสการเข้าถวาย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระรัตนตรัย ทรงศีล พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ เมื่อถึงบทเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่ฝาครอบพระกริ่ง แล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปถวายสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำ ผู้เป็นประธานสงฆ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงคมไปยังหน้าเครื่องนมัสการ แล้วเสด็จขึ้น